วันนี้เป็นครั้งที่92ตรงกับวันที่9กุมภาพันธ์2569ข้าพเจ้านายอนุวงศ์เวมิทาขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเาจารย์บูชาในองค์พระความปฏิเทวราชองค์หลวงปู่สาเร็จหลวงปู่บุนเดชหลวงปูศ่ศิลาตลอดทั้งผูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจีนนามณีขอเทพเทวราชเจ้าทั้าาาทงหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวราทั้งหลาย ปบอร์จงบิดาให้จีนองข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนต์ต่อไปเบอร์สวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกวาเรสุอัตราคจันตุเทวตาสัตถมังมุนีราชสาสุนันตุสักโมกะทังสักเฆกามีจารุเปคีรฤสีขาราตเตเจนตาริเขวิมาเนธีเปรัตเถจักคามีตารุวะนะขะหันเนเคหะวัตถุมหิเขเตปุมาจายันตุเทวาชัลลาธารวิสเมจขาขันทัปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวาราวจนงสาทพโมเมสุนันตุ ธรรมะสวรรค์กระโหลยามพัทันตาธรรมะสวรรค์กระโหลยามพัทันตาธรรมะสวรรค์กระโหลยามพัทันตาบทส่วนนามกาลสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <ologia> ุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมส remember, มาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานาทิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมอตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมอตุสัพพทา นาติเมสารังอัญยังสังคมเมสารังวรังเอเตนะสัจจวชัชนนะสวดหิเมหนตุสัพพธาบอสวนมหาการุนีโกนาโถติอาติ อาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโออัตายาสพะปานินางปุเรตวาปารมีสภะประตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหัตุสัพพุกัะถวามหาการุณิโกนาโอหิตายาสพะปานินางปุเรตวาปารมีสภะประตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหัตุสัพพุกัตถวามหาการุณิโกนาโอสุขายาสพะปานินางปุเรตวาปารมีสภะประตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหัตุสัพพุกัตถวา บทสวนมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตังเอกังสามย,ยังปะควาสกเกสูวิหรารติกับเอราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนัสาทิงปัญจมามเทหิพิคุสตเทหิสัพเทหิวอารหันเตหิทัศหิจารุกะตาตุหิเตวตาเยปุเยนาสันิปติธาหนุนติปะคะวันตังทัศนายพิคุสังเันจะอาตโคจตุนังสุทธาวาสากายิกานัง เทวานังเอตานุโศเสยังโขภาควาสกเกสุวิหรารติกะเปราวัตุส밍มหาวเนมหาตาพิคูสังเกนสะสัตถิงปัญจามติหิพิคูสัตติหิสัพพพเหวาอาะอรหันเตยหยิท้าสหิจารุขถา,าตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปนติตาหุติภาคควนตังทศนายะพพิคูสังกัญจะยานุนะมะยมปิเยนะภาควาเตนุป,ปัสสังกมยามะอุป,ปัสสังกมิตวาภาคควาโตสันติเกปจิกาคาถาปเสนยมามติ อาตโคตาเทวาตาเสยยะถาปีนามาพระราวาปุริโสสาสมัญชตยยิตังวาผังภาสาเลยยะภาสาลีตังวาผังสาม,มิเชยยะเอ,เอวะเมวะสุธาปาเสสุทเทเบสุอันตัะหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโคตาเทวตาพระขวันตังอภพิวาเทตวาเอกมันตังกัทางสูเอกมันตังที่ตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคถังอภาสีมหาสัมโยปาวนัสมิงเทวกายะสมคาตาอาฆาตตมหาอีมังธรรมะสามายังทักิีลายวะอาปราชิตาทางกติอาตโขอปราาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคถังอภาสีตัตตาพิกโบูสมาตังทางสูจิตตังอัตโนชุกมากังสูสาธิวะนี่ตาดิขะเฮตวาอิมทุญญีรักขันติปันทิตาติ อาตโคอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคขะถังอภัสรีเฉตวาคีรังเฉตวาปาริคังอินทะคีรังอุหจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจาจขูมตาสุรันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคขะถังอภัสรีเยเกจิพุทธังสรณังขตัเสนาเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมะนุสังทีหังเทวะกายังปาริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตศิเยปเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาดุสุเทวตา ผู้สังกัญใหญ่เยปิเตพิคเวอเหสุหัอติตามมัทฐานังอรหันโตุสมาสัมพุทธเตสัมปีพระขบันตานังเอตัาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุงเสยถาปีไมหังเอตตาละหิเยปิเตพิคเวพระพิสันติอนาคตกามมัทฐานังอรหันโตุสมาสัมพุทธเตสัมปีพระขบันตานังเอตัาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระพิสันติเสยถาปีไมหังเอตตาละหิอาจิกิสามิพิคเวเทวกายนังนามานิกิตตยิสามิพิคเวเทวกายนังนามานิเทศีสามิพิคเวเทวกายนังนามานิตังสุนารถ สายทุกังมะนสศิกรุธาภา,า,าจจส,าาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตปิโคพระกุมตัวปัจจตุสูงพระกบเอตตะโพุจสีโลกาแม่นุกัสสามียะถัปุมาแต่ทสิตายเยสิตาคิดได้คับพลังปะหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาะโลมะหังสาวพ,พิสัมพุโนโอ,โอทาต่มนัสสาสุธาบิปแบบสันนิยรา วิราพิณโยปัญจสเตเยตวาวันเอกกับเบลวัตเวตฏะตัวมันต่ยี่สถาสาวะเกศสัสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนะถาพิคโวเตจะอัตาปมาคะลุงสุตวาพุทธสัสสะชนะเตสามปารุวะหูยานังอมานุสานัทธะนะงอเปเกศสามัทคุงสาหัสสังอัฏฐาสัตตัลิงสตังเอกีสหัสสานังอมานุสานัมธะทัศนุอเปเกนันตัมมทัคุงที่สาธภาพุทธานอหูตันจัตสภาอภิญญาญาว่าว่าิตวานาจักรมาตตัวอมันต่ยี่สถาสาวะเกศสัสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนะถาพิคโวเยโวหัง ขิตายิสสามิขีราหิอรูปภพสมสัตตาสาสาวยะขาภูมากับอิระพัฒวะอิทิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยสัสติโนมโหทัมนาพิกขโมกภิกขณังสัมิติงวะดังชาติสาสาหิมะวะตายะขานาณะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยสัสติโนมโหทัมมานาพิกขมกพิกขนังสัมิติงวะดังสาตาขีราติสาสายะขานานะตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตอนะมันโตเยสัสติโน โมทัมนาพิกำมุกพิคุนางสามิติงวานังอิจเจโสราสสารสัญญาขานันัสตวานิโรอิที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัสิโนโมทัมนาพิกำมุกพิคุนางสามิติงวานังเวสามิดาปัญจสตายัขานันัสตวานิโรอิที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัสิโนโมทัมนาพิกำมุกพิคุนางสามิติงวานังกุมพิโรราเชคไหกโกเบผลัสานิเวเสนังพินโยนางสัสหาสัญญาขานังปายิรูปัสติกุมพิโรราเชคไหกโกโสรปะคะสามิติงวานังปุริมันจะที่สางราชาทัตตะลหัทธโหประสานังอธิปติมหา สังราชย์ยศศิโสปูตาปิตาสาผ้าโวอินทนามาผาพราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศศิโนมรธรรมนาพิ่ขมุขุนนังสามิติงวรังท่าขีนมันจ่าที่สังราชยวิรุณโหตาภสาสถิตกุมภันธังอธิปติมหาราชายศศิโสปูตาสิปูตาปิตาสาผ้าโวอินทนามาผาพราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยศศิโนมรธรรมนาพิ่ขมุขุนนังสามิติงวรังปัจฉีมันจ่าที่สังราชยวิโรปโขปัสสาสถิ นาคานางอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตาบิตาสาภาโวอินทธรรมามาภะราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัตสิโนมรธรรมนาพิกามุพิขุนังสามิติงวังอุตารัญจติสังราชาโกเวโรตัปปาสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตาบิตาสาภาโวอินทธรรมามาภะราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัตสิโนมรธรรมนาพิกามุพิขุนังสามิติงวัง บุริมาที่สังทัตนะโถท่ขนนวิรุหังโกปจีมนวิรูปโคกูเวโรตรังที่สังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาธจรมานาทังสุว่านกะปิลวัตวเตสันมายาวิโนถังสอาคันตนิกาถามายาคูเกินดวอกันดิพุบิุโตสหจันทนนกรมาสโถจักกินุวันดูนีมันดจากปานัทโอปปันโยแต่ทวสุโตจะมาตลีจิตตาสโนจากันทัพโนะโรราชาชนวัโภู อาคูปันจจสิโคเจวะติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเงยจาราชาโนคันธ่าฝาสหาราชุพิโมทามานาพิกามุงพิคุนังสาม,มิติงวานังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสาหะตัดจกกักรกรมภาลสัสตะาอาคูปายาคาสายยาเพิยามุนาทะตะลาถาจาอาคูนาคาเยาสตินโนเอราวันโนมหา นาโคโสมปาค่ะสมิติวนังเยนาคราเชสหาสาหรันติที่ปาทิชาปะขีวิสุทธาจัโคเวหายาสาเตวานมัจจปาตาจิตาสุปนาอิติเดสนาวังอาพ่ยันตธานาคราชาตมาสิสุปนาตัวเขมวมะกาสีพุทโธสันหาหิวะจาหิอุโขกหิยันตานาคาสุปนาสารนาเมกลางสุพุทังชิตาวัชิระหัตนาสัมพุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวัสเดชที่มันโตเยสะสิโนกาลกัญชามหาพิสมัยอสุราธนวีขสัปเวปัจิตติสุจิตติจัดปะหาราธุนามุจีสหะจตสัตตัน สัพเพเหโรจนามากะสันในหิตวาพระลิงเสนางราหูพระแท้มุกะขมุงสาม,มายโยธานิพระธันเตพิหุนังสัมมิติงวะดังอาปจะเทวาปัตตีจะเตโชวายโยตถาขมุงว่าลุณาวาลุณาเทวาโสโม,มจะยสัสสะสาระเมตตาการุณากายิกาอากุเทวายะสัสสิโนท่าเสเตท่าทาขยานสัพเพนาตตะวันีโลอิทิมันโตชิติมันโตวันโตวันนาบันโตยะสัสสิโนโมทัมนาพิฆมุงพิุนังสัมมิติงวะนัง เวนทูจัตเทวาสังคีจัสมาจัตุเบยยมาจันทสุปนิสัทธิวาจันทามาคูปุระกิตาสุริยสุปนิสัทธิวาสุริยมาคูปุระกิตานักกัตตานิปุระกิตตวะอาคูมันท่าเวลาหังกาววสุนังวสโวเสธโธสโกปะคขปุรินทัตุท่าเสษเตท่ทากะยาสปินานตตะวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตนั่โตยวยศสิโนโมธมนาภิกำมุภิกขุณังสัมมิติวะนั่นอัฐาคูสาภูเทวาชาละมมคีสิขานลีวะอริจการจัลโรชาจัลอุมาปุภะทิวาสิโนวรุณาาาสหธััมจออตตต อจุตาจา่ายเนชกาสุรยารุจลาอาคูอาคูวาสวาเนสินโนท่าเสตสัทหากายาสพินอนาตาวานิโนอิที่มันโตจุดตีมันโตนะมันโตเยะส้าสนวนะท่านนาพิการม,มุพี่คนนสามีิงวะนั สัมมนามหาสัมนามาณุสามานุสุตมากิทาปะตุสิกาอาคูอาคูมโนปะตุสิกาอาหาละโยเทวาเยจัลลุหิตวัทิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาเยสัสสิโนท่าเสเตท่าธากรยาสภินานาตตะวณิโนอิทิมันโตชิติมันโตนามันโตเยสัสสิโนวัฒนาภิกมุงภีกอนังสัมวิติวีนังสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคันนสาสหะโอทาตะคยาหาปาโมคหาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามาตาหาลักชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปารชุนโยทิสาอภิวัสติท่าเสเต ท่าทากัญญาสเปนนาตตะวานิโนอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตเยสัสเซโนมรธรรมนาพี่กมุงพีกุลังสัมพิทิงวันังเคมิยาตุติตาญาวากัตติกาจะยัสสเซโนสัมพิตการามาเสรษาโชตินามาจะอาสาวะนิมานนารติโนอาคูอัถาคูปารานิมิตาท่าเสเตท่าท่ากัญญาสเปนนาตตะวานิโนอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตเยสัสเซโนมรธรมนาพี่กมุงพีกุลังสัมพิทิงวันัง สัตเทเทเทวะนิกายาสัพเพนะตะวันนี้นอนามันวาเยนะาคันชุมเยจันเยสาทิสาหาปวุทธะชาติมักคีลาโอคตินามนาสวังท่าเขโมคตารังนาขังจันทังวะอาสิตาติดังสุพมาประมโตจักปุตตะอิทิมาโตสาสันนังกูมารติโสจักโสภคะสสมิติววังสหัสภพมาโลกนังมหาพมาพิจิตติอุปาันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท่าเศรษาอิสราอากูปเจก่าววัสวัติโนเจสัญจัมมาชิโตอาคาหาริโตปริวาริโตเดจักสัพเพอภิกันเตสินเทเทเบสภมเกมารัสินาภ ภาษากันหาสาม,มัญทียังเอตักันธะพันธะสาราคินะพันธะมาตุโบสมันตาปริวาเรตมาโวมนจิทะโกจินางอิติตธรรมหาเสโนกันหาสนางอภัยสายิปานินาตละมาหัดเะสลังกาตานะนะเอเพระวังย่ถาปาบุษโกเมโขฐานะยมตัวสุวิจโกตถาโสปิทาวติสันกุโอะอสิยังวสิตันจะสัมภะอภิญญาเจวะวะกิตวานะจุมาต่ตัวมันตยิสหาสาวะเกศสเนระเตมาเสีนาภิกันตาเตวิชนาถภิคาโว เตจะอาตธรรมะกะลุงสุตตะวาพุทธัสสะสานังมีตระลาเคหิปการมงคลสังลงมันปีอินชยุมสัพเพวิชิตาสังฆมาพญอาติตาเยสัสติโนโมทันติสหพูเตหิสาวกกาเตชะันสุตาติบทสวดจุลละชัยยะปะกรณะโมเมพุทธเตชะสาราตานาตยะธรรมมีกาเตชะปะสิทธิปะสสิเทวานารายะปะยระเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขะารสัมมุทธาปูตุงขังข่าจะสัมพรรมะชัยยะปะสิทธิ์ทีันตุเตชัยยะชัยยะทอรณนิทอรณนิอุทัติอุทัตินาทินาทิชัยยะชัยยะฆ สายนิไลสายเสยนาเมรุราชพลนรสีชัยยะชัยยะคำพีรสมพีนาเนานาคินทนาคีปีสัตจะผู้ตากาลิกชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุ ทาทาน้ามู่ข่าชาชัยะชัยะว่ารุณหน้ามู่ขะายสตาชัยะชัยะจำปาทีนาฆะกุละกันถกชัยะชัยะคัจจคุน้าตูลงสู่คาระผู้ชมสีหะพ้ายักาทิปลาชัยะชัยะว่ารุณหน้ามูข่ยาตาชีตาชีตาเส้นนาลีปุนะสุทธินอรดีชัยะชัยะสุขาสุขาชีวิชัยะชัยะทอรณีตะเลสะทาสุชัยะชยะชัยะทอรณีสารตินสัทาชัยะชัยะมังกราลัญญาพระพเกชชัยะชัยะว่ารุณหนายะเขีชัยะชัยะลักขะเสสุระผู้เชิดเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทัศนาชัยยะชัยยะราชาทิราชัศชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโควิลุปโคจันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะกรุเวโลวะนุโนปิจะอากิวาโยจะปาชุนหกุมาโลทะตะรัตะโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาธโยอิสีโนสาวกา สัพพายาชยะราโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะท่าสัพ바โรจะชยาจากเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยาโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคังชัยโยปิพุทธาสศิริมาตอายังมรัสสะจะปปิมโตปะระชโยอุโคสยัมพุทธิมันเดวปมุทิตาชัยาตถาภัมมะาขนามิเฮสีโนชัยโยปิพุทธาสศิริมาตอายังมรัสสะจะปปิมโตปะระชโยอุโคสยัมพุทธิมันเดวปมุทิตาชัยาตถาอินทะาขนามิเฮสีโน ชายโยปีผูทธศสตร์ิริมตัวอายมรัสสจะปปีมตัวปาราชโยโอโคสยามพอดีมันเดปผมุทิตาชายเยตถาเทวะขนะมเหสิโนชายโยปีผูทธศสตร์ศิริมตัวอายมรัสสาจะปปีมตัวปาราชโยโอโคเสยามพอดีมันเดปผมมุทิตาชายเยตถาสุปนาขณะมเหสิโนชายโยปีผูทธศาสตรศิริมตัวอายมรัสสาจะปปีมตัวปาราชโยโอโคสยามพอดีมันเดปมุทิตาชายเยตถานาคคณะมเหสิโน ชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมรสสาจะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปมุทิตาชยสัทาสัพพะมะคะน้ำเฮสโนชยันโตโพธิยามุเรสักยญนังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิเชยงหูหิชยสุชยมังคะเลปราชิตตะปานังเกศิเสปฐาวิปโขคะเลพิเสเกสัพพพุทธานังอขคาปโตปปงุทธติสุนาขัดตังสุมังคะลังสุปะปาตังสุหุตตังสุคโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปราชกินางกายกรรมังวาจกรรมังปราชกินางปราชกินางวโนกรรมังปณีทีเตปราชกินาปราชกินานิเก

เตอัฏฐารัตตาสุขีตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขีตาโหถสหสัพเพหิยติพิสุนันตุพนตัวเยเทวะอจสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสถานหุนตุสุขีตาหุนตุสัพพธาลักขันตุสัพพาัตานังลักขันตุชีนาศาสนายากาจตปัทนาเตสังสัพเพปูเบเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสันตุวะสังวะสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุเจาสัพพธากายยาสุขังจิตตตสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสามยังพระกวาสาวัตถียังวิหารติเอเชแต่ว่านิอานาคกะ ปินที่กัสสาราเมตตตโขภาควาพิโคอามเตสีพิขโวติพระธันเตติเตพิโคภาควาโตูปจตุสูงภาควาเอตตะทวจัอุปาทาวาพิคเวตถาคะดานังอนุปาทาวาตถาคะดานังที่ตาวะสายาตุธรรมะที่จตตาธรรมะเนียมาตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสมุจจะติอภิสมิติอภิสมุจจิตวะอภิสมิตตวะจิตคติเทสติปัญญาเปติปตะเปติวิโอาติวิภัชติวัตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานัะทาต ว่าสาธาตุธรรมะตี Sch ่ตาธธรรมะที่อภิธานสัพเพสังขาราทุกขาติตังต่ฐานัตโอะพิสัมพุชจริอะพิส <av> ัมเณติอะพิสัมพุชิตวาอะพิสัมเณตวะอาจิกาติเทเสติปันดาเปติปตาเปติวิวาติวิภาชติอุทานิกรุติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกระเวตาถาคตานังอุปาทาวาตาถาคตานัง ที่ตาวะสาธาตุธรรมะที่ตาตาธรรมะนิยามิตาสัพเพธรรมะอนัตติตังตถาคตุอภิสัมพุทติอภิสัมพัติอภิสัมพุทชิตวะอภิสัมเณตวะอิจิขติเทศิติปัญญาเปติปตะปติวิมารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธรรมะอนัตติอิธ่ามโวจะภะคะวะอัต่มาณาติพิขุภาวะโตภาสีตังอภิณันทุนติบทสวดภาเทกรัตาคาถา อติกางนับว Gu ่าคาเมื่อย่านัปฏิกังเหราคะท่านบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรได้มไม่ผูกพไม่พึงพวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตฏิทำประหิ้นต่างอปิตันจากนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็นาไปแล้วสิ่งเป็นนาคนก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะย่อทำบางตัดถัดถัดวิปัสสติอสังหิรงอสังกุปังตังวิถามนุพะรุหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงอนคอนแข้นขอควรพระะุณอาการเช่นนั้นไว้ อาจเชื่อว่ากิจจะมาจะปังโกชัญญามาณนนังสุเวยความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความใจแม้พรุ่งนี้หน้าหินสังฆานันเตนะามหาเสนนนะามัจุนาเพราะการปัดเพียรต่อมัจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรบับเราเอวังวิหาริมาตาบิงอโหระตระมาตันที่ต่าง,างเวพะเทกรตัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมมนีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกคดการทางการวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงอะไดีเดียว,วน่าชน บทสวดธรรมาสังเวคขาปัจเจเวขณะวงเแ็บแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรุกทำทำทั้งหมงทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและทุมทำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพทธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวัาสังมะจจามริตะพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตดังเมีอนี้ตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงแม่ล่าดังเมีนี้ตังความายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวชอะยังกายอยู่อจิลังร่างกายมีในตั้งมีในตั้งอยู่แานอเปตะวิญญาณองคขั้นปัจจักรวิญญาณชุนโถอันเข่าที่งเสียแล้วอี่เสรสติจากนนทบปัทวิงซึ่งแผ่นดินจะลิงขหลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ร่าถังหาประโยชน์มิได้อนิจาว่าตสังขาราสังคัญทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทั วายะธรรมนีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปุกปชิตตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอูปสสม,มสุโขความเข้าไปสงบลักักสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตเพสัตตามารันติจักสัตวทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มลิงสูจักมะลิสาเลที่ตายแล้วและกาลังจะได้ถะเทวหังมริสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอธะทังสโยความสงสัยในความใจนี้ไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายัางกินจิยังกินจิกุศลังกรมังสพเพหิพาเตหิกตะตังปุณญยญังโนอนุโมทันตุสุนันโตพลโต เยเทวาอัสมิงฐานิอัติคตาธีกายุกาสุกิตาหอนตุสกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุมาตาปิตาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพยาติกาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพอาจารยโยปชายาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพนาขตาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนตุทุกขาปรมุชนตุสัพเพสามารถตินังสามิตโุบบสูชาหลววงปู่ทดนต โมโพธิสัตวตวอักันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวตวอักันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวตวอักันติมายะอิติภควาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาตสินีทุกไปคาเลโพธิคาเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมะธาตินะพุปันตุภูชิตาตุติงกรนตทธวิหารละมันทะเลเทราจัมมัชานะว่กาจะพิกัมโมสลามิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจีสราสปนาภูตาสุกิตาพุปันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทัศน์พระาสังเสทาชะตาอัตโทปานิการนิยานิการธรรมวารังปฏิจะเตสัมเพปิทุกขัสการณนถูสังขยังธาตุจีรังสังธรรมโมธรรมธเราจัปุกคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัถาย วูดทิงสัมปะปุเนยามาทำเมียอริรยปปเวทิเตปสัสนาผลตุสเปปิปานิโนพุทธา,สสมมา,ธาเส,น,น,ส,าส,น,าสานีสัมมาทารังปะเวชันตุการเลเทวปัสตุวูดทิภาวายาสานังสมิทังเนตุกันิงสัมมาตาปิตาจะาอัตระจังนัดนิจังลาคันติปุตตะกังเอวังทำเมียนาลาฉนูปะชังลาคันตุสัพพะทาเทวตาอุโยชนะสถาบทส่งเทวาดา ทุกขปตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสขปตตาเจนิโสขะหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมหิสัมมาธรรปุญญาสัมมาทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะธรรมปติสิทธิยาทานังท่ันตุสัตายะสีดำนะคันตุสัพพะทาภาวนาพิรตตาหุนตุขันตุเทวตาขตาสุมังคุณคาหะหุนตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดที่หุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาสัพ นุภาวนสุที่ห้องตุนิรันตรังสัพเพภทธาพระราปตาปจิกาันจะยังพลังอาลหันตานันจาเตเชนะละขมามิสัพโสสัพเพุทธาพระปตาปจิกายนจะยังพลังอาลหันตานันจาเตเชนะละขมามิสัพะโสสัพเพุทธาพระปตาปจิกาันจะยังพลังอาละหันตานันจาเตเชนะละขมามิสัพปะโสสัพเพุทธาพระรปตาปจิกาันจะยังพลังอาลหันตานันจาเตเชน่าละขมามิสัพะโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปจิกายนจะยังมลังละหันตานันจะเตเชนละขั้มมัธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปจิกายนันจะยังมลังละหันตานันจะเตเชนละขั้มมัธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปจิกายนันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนละขั้มมัธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปจิกายนันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนละขั้มมัธมิสัพพโส ด้วยแอมนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารที่พระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าวุฒิธรรมไเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรรมาชินีนั่นภาพบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรค์ข้าลาขออันนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอย่าแก้จนขอจะได้มีกับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมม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 าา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 ธธิิฐตตััััั้้้งงงงง่่่นนนนนนใใพพพรรรรระะคคสสสสออออออแหเเเดดดดด็จจยูวีีลลกกททข เทวดาทั้งหลายผู้ได้อนโมธนาสาทุกการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิศาสตรพร้อน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอเสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งมเลได้จสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวนผลให้เป็นศิลริมงคลแก่พวกกบรองและบูชาทุกประการเถิด